หนูผู้น้องผู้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 พี่น้องผู้
ค่อยกับคุณเจ้าแต่ไอ้เจให้แล้วบ้านหนองไผ่ครับไอ้เจมาเอา โคบ้านหนองไผ่นะ
บ่ อืม ติดกลางพี่น้องโอ้ยป่าลงเด้อพี่น้องเอ้ย ป่าลงเด้อพี่น้อง ผู้ลงได้ยอดแล้วป้าพอยอดลดยอดลดยอดลดมาแล้วผู้โอ้ ตั้งมาลายพี่น้องโอ้ตั้งมาลายตั้งมาลายโอ้ตั้งมาลายพี่น้องเอ้ยโอ้ยม้วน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  ตั้งมาลายพี่น้องตั้งมาลายตั้งมาลายปลาเถอะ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 พี่น้องเอ้ยโอ้ดูครับท่านผู้ชมปลาโอ้ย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 ปลา โอ้ปลาเข่งน้อยเนาะปลาเนาะ
น้อย
อืม ปลาเข่งน้อยนู่นนี่อืม เพิ่นเอาเสื้อแล้วกระป๋องมาพี่น้องเอ้ย อืมกระแบะเอาไว้ตักมันถือลายพี่น้อง โอ้เพิ่นเสิร์ชใส่น้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ไปตะโมนโอ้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 อ่อนระเบิดฮะโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อืม มาแล้วมาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว เราก็ต้องดูปลานะครับเขาจะไหลลงมาแล้วก็จะมาติดอยู่ที่ ยกยอขนาดเล็กนะครับผม จะลงน้อยพี่น้องเอ่ย จะลงน้อยเดี๋ยวเพิ่นกำลังทาทายกระเบิดมันเดี๋ยวเดี๋ยวปลาลงมาเลยพี่น้อง ปลาลงมาพี่น้องปลาลงมาเลยพี่น้องโอ้โหปลาลงมาแล้วพูโอ้ พี่น้องพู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  ปาดมาแล้วพี่น้อง มาแล้ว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 ตึกป่าพี่น้องมาแล้วตึกป่า มาแล้วตึกป่าพี่น้องมาแล้วตึกป่า นี่ครับท่านพี่น้องนี่ปลาซิว ปลาซิวนี่พี่น้อง อืม ปลาซิวโอ้ได้การได้การพี่น้องเอ้ย ได้การได้การพี่น้อง นี่ปลาขาแยงเป็นขาขาจะลงไปกับพวกบักคัก
ดามอย่างเดียว
ดามเอาอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย เพิ่นดามเอาอย่างเดียวพี่น้อง แล้วก็จะดูปลามันไหลลงใส่ยกยอนะครับ อืมถ้าได้ยกยออุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่อนระเบ้ออ่อนระเบ้อฮะอ่อนระเบ้อฮะ อืมเสียดายออกไปก่อน
ตัว
ออกไปก่อนพี่น้องเอ้ย ออกไปก่อน อืม ออกไปก่อนแล้ว นี่เราก็ดูปลานะครับ เราก็ดูปลา เราก็ดูปลานะครับผม ปลากำลังลงนะครับพี่น้อง ปลากำลังลง นี่เรียกว่าโต่งปลานี่ครับนี่นี่นี่อู้ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วยอ๋อได้การได้การพี่น้อง มึงเอาจะลงสบ้านี่เพิ่นวาง
อืม
เมื่อเอาจะล่วงกันมาย่างเพิ่นตึกปลาซะบ้านี่ พวกกล้าละเอาห้องเอาห้องพวกกล้าละเอาห้องเตอร์คนละเพื่อเพิ่นเพิ่นอยู่เท่งเพื่อปลาที่มันลดลงไปเตอร์พ้น เพื่อปลามันลดลงเตอร์พ้น
มันหลาย
อืมนี่พี่น้องนี่นี่นี่ปลานี่พี่น้อง เออ ได้การได้การพี่น้องเอ้ย โต่งป่าพี่น้องเอ้ยนี่มันตึกได้โต่งอันนี้เขาเรียกว่าโต่งนะครับก็คือรองนั่นเองนะครับ เราก็จะลองแบบนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าโต่งปลานะครับผม เขาเรียกว่าโต่งปลานะครับ เรียกว่าโต่งปลานะครับ นี่เขาเรียกว่าโต่งปลาโต่งปลาครับพี่น้อง นี่พี่น้องนี่มาแล้วนี่นี่พี่น้องนี่ มาเรื่อยๆเลยครับนี่ โอ้ย มาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยโต่งปลาพี่น้อง ฝนตกน้ำไหลหลายจะพุ่นหาน้ำแทบที่จะล้นถนนพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนเนี่ยฝนตกแห้งแห้งกันแล้วกระดอ แห้งมีแต่คนยังเด็กกุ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 กอยู่ โคตร อืมจะไม่แล้วไม่แล้วเป็นผู้ผู้รถโดดอะไรพี่น้องผู้อ๋อพี่น้องผู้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  โอ้ได้การได้การได้การพี่น้องเอ้ยได้การผู้ ผู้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  โอ้ได้การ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  มันปลามันลงเขาจะมีเห็น ยังมีหน้ายังมีมากเอ้ยเอ้ย ยังมีมาก กำลังจอบปลาเลยพี่น้องกำลังจอบปลาพี่น้องอุ้ยลงไปแล้ว ลงไปแล้วลงไปแล้ว อืมแต่มันมันหลุมลงมาพี่น้อง ถ้าเบิ่งมันหลุมลงมาเด้อพี่น้องเดินมาแล้วมาแล้วมาแล้วป้ายงลงป้ายงรถ โอ้นี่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 พี่น้องหมุนโอ้ยป่าป่าพี่น้อง นี่พวกข้าต้องซอยเบิ่ง <laughs> มันเกิดประโยชน์ด้วยพี่น้องเอ้ย นี่เป็นตะมนอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เป็นตะมนอยู่ได้พี่น้อง โอ้ อืม โต่งป้าเด้อครับเด้อเดี๋ยวซอยเบิ่งซอยเพิ่นพี่น้องทำตัวให้เป็นประโยชน์ เราก็ต้องซอยเบิ่งเบิ่งกันเยอะอีกสักหน่อยนึงเสือคักเนาะมันไม่ออตะคางเนาะ กันเยอะอีกสักหน่อยนึงเสือคือละคักอยู่ กันเยอะอีกสักหน่อยนึง โต่งป้า เดี๋ยวกำลังมาป้าเอ้ย กำลังมาป้าเอ้ย เนี่ยมาแล้วป้าออกไปแล้วโอ้ยงแล้วป้าโอ้ยมึงนี่ปลาเค็งปลาเค็งปูปลาเค็งปูปลาเค็งปูปลาปูปลาเค็งใหญ่พี่น้องโอ้ยได้การได้การ โอ้ยม้วนม้วนม้วนพี่น้อง ม้วนกรุบม้วนกล่อมพี่น้องเอ้ย เอาซอยเพิ่นหานี่แหละซอยเบิ่งเพิ่นซ้อมเพิ่นซ้อมซ้อมปลาน้ำซอยเพิ่นนี่แหละ มาแล้วป้ามาแล้วมาแล้วยังมามีหลาย มาแล้วป้ามาแล้วป้าโอ้ยออกไปแล้ว ออกไปแล้วออกไปแล้วไปแล้ว ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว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  ยังมามีหลายยังมามีหลายพี่น้องเอ้ย กำลังมากำลังมาพี่น้องมันออกไปลุดลุดย่อรถป้าย่อรถย่อรถย่อรถอ่าได้อยู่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 นี่ทางปลาเข็ง ทางปลาซิวโอ้ยได้การได้การได้การ กำลังลงมาผมป้าผมปลากำลังลง ปลากำลังลองลงมาอยู่ ปลากำลังลองลงมาอยู่ปลาเอ้ย ปลากำลังลองลงมา นี่โอ้เป็นตะม้อนแทงเอาจะลงมาก่อนนะมาต่อตัวท้ายนี่แหละ
งามนะ
อืม อืมเอามาต่อป้านี่แหละ นี่พี่น้องเออได้การได้การ โอ้ยคัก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  คัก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  เอากระตั้งมานั่งอยู่บ่
เอามา
เอามาอยู่เนาะ เฮ้ยมาเป็นปลาลงแล้วป้า โอ้ย อืม
ที่จะไม่ได้เห็นนะฮะเนาะ
บ่มีเห็นบ่
เป็นแหนงเห็น
อืมข้อยเห็นมันมันไหลค่อยเห็นมันมันไหลอ้อหลายอยู่ตรงเขา ก็นึกว่าเจ้าเบิ่งทดสอบเบิ่งมันลงมันลงหลาย อืมทดสอบเบิ่งมันลงหลาย อืมตรงกันนั่นแหละน้ำก็แห้งอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำก็แห้งอยู่พี่น้อง น้ำก็ไหลแห้งอยู่เมื่อคืนฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนฝนตกแห้งจนมีแต่คนกุกกู้ น้องกุกกู้ฝนเมื่อคืนนี่ฮะพลึกพลือผู้ค้านอนก็ดิ อืมมันหูพี่น้องผู้ป่าผู้โอ้ย มันหูพี่น้อง ยังมีเห็นป้าเอ้ย ยังมีเห็นยังมีเห็นป้า ยังมีเห็น ยังมีเห็นป้าเอ้ย เดี๋ยวป้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วยอรถป้าอันดีฮะโอ้ยต้องมาลายโอ้ย อันดี อันดีม้วนได้พี่น้อง ม้วนม้วนม้วนพี่น้องเอ้ย ม้วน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 พี่น้อง นี่ปลากำลังลงพี่น้องปลากำลังไหลลงมานี่ลงมาแล้วนี่ปลายอรถปลานี่ปลาแล้วยอรถยอรถปลา นี่ได้อยู่ค่ะมีลาปันเลอร์ มันกำลังลงพี่น้องกระปูน้อยก็มีพี่น้องเอ้ยกระปูน้อยแกงเสื้อปลากระแซบเลยนะปลาเนาะ ผสมเดียว เด้นี่ปลาเพิ่นกำลังโตงผู้น้ำกระดันจะลุ่งจนว่าพี่น้อง น้ำกระดันจะลุ่งจน อืม น้ำกระดันจะลุ่งจนพี่น้อง เดี๋ยวจะเบิ่งซอยปลาเด้อถ้ามันรวมลงมาหลายๆแล้วบ่ปลาตอนนี้ก็ลงมาอยู่ยังมีลาเป็นเลยพี่น้องเอ้ย ลงมาอยู่ยังมีลาเป็นเลยลุกป้าป้าเอาลูกป้าป้านั่นได้แล้ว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  ได้แล้ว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 นี่ ซอยปลาเพิ่นซอยปลาเพิ่นเบิ่งปลาพี่น้อง ซอยปลาเพิ่นเบิ่งปลา อืมนี่กำลังลงพี่น้อง นี่ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้วนี่คือป้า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  ป้าลงมาแล้วนี่ได้อยู่ค่ะมีลายปันเลย ลูกคอกบ่แม่นปลาบ่นี่บ่
อ๋อลูกคอก
โอ้ลูกคอกก็มีเนาะเพิ่นก็ลงมา เพิ่นก็ลงมาอยู่ปลาลูกครอก มันก็ลงมาแล้วลงมาแล้วผู้ลงมาป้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 า
อืม
ยอมแม่ยอมแม่โอ้ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ปลาเข็ง ได้ปลาเข็งโอ้สนุกสนุกโอ้ยม้วนเมื่อจะลงกันได้วันนี้เมื่อเราจะลงมาสร้างเตามาปลากันนะ
เออมันตกเลย
เมื่อเอาจะลงมาเป็นหมู่ปลากันนะวันนี้ ผลพลมานะเบิร์นี่ปลา
จักแล้วมันยังอันนั้น
อืมผลพลมานะเบิร์นี่
อาจจะบ่ตกก็ได้มื้อนี้มันตกแต่เช้า
เอออาจจะคึ้มเนาะเพอเมื่อคืนมันต้องแห้งแล้วเนาะ เมื่อคืนมันต้องแห้งจนว่า ข้อกับภาคมันเนี่ยไม่ได้ขึ้นผู้ ปฏิข้อเราขึ้นผู้แทบจะคู่มือ
เอาเอ๊ะกูตะกู
เฮ็ด <laughs> ไปหาเฮ็ดแต่บ่ป้าเอ้ย้
โอ สูงนะ
ช่วงนี้ป่าล่องก็ก็เริ่มมาเนี่ยป้ามามาแล้ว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 โอ้ยเอาไปซ้ำ
เฮ็ดนะ
เฮ็ดเอ๊ะ
คักอยู่เฮ็ดกะฮะ
นี่มาซอยปลา จอบป่าอีกพี่น้องเอ้ย มาซอยปลาจอบป่าอีกยังไม่เห็นได้ปลาเอ้ยโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่เห็นก็ได้อยู่พี่น้องโอ้ยเป็นปลาน้อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เอาจะลุงสาวแดงมาต่อท้ายปลาสิบ้าน ก็มีที่ถนนนผู้ค้าละเอาอยู่เนี่ยไปที่ถนน <laughs> กันอยู่ในซอยน้อยเหรอกันอยู่ในซอยน้อยกันเอาอยู่นี่พอที่ถนน ยังมีได้ป้าเอ้ย มันยังมีเข้า มันยังมีเข้าพี่น้องเอ้ย อืมลุ้นน้ำปลาอีกสักหน่อยนึง ลุ้นน้ำปลาอีกสักหน่อยนึงอันนี้ก็ดี ลุ้นน้ำปลาสักหน่อยนึง อืม เทงเจ้าเดี๋ยวนี้นี่บอ โอ้นะฮะน่ะเนาะ อืม ยังเห็นเลยปลาเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยปลามัดพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลามัดพี่น้อง มีแต่ปลามัดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือวิธีการโต่งป่าฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ป่าลงแล้วพี่น้องมีทั้งปลาเข็งปลามัดปลาโลกคอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลงแล้วป้า เดี๋ยวลงแล้วลงแล้ว เดี๋ยวหาได้อยู่ค่ะมีหลาย ปลาเข็งน้อยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยปู มกเดี๋ยวปลารุ่นนี้ฮะเนาะ
หก
รุ่นนี้ฮะมกแกงก็ได้มกก็ได้พี่น้องเอ้ย ผู้ค้าก็ได้เฮิรนกี่แม่มกไว้อยู่ก็ต้องมาลาย <laughs> กระทะนึงต้มเต็มเดี๋ยวนี้มกหม้อไม่ได้นกมกบตองขึ้นแต่ก้อน เดี๋ยวนี้มกหม้อเนี่ยออกไปแล้วครับปลา เนี่ยนะครับ ออกไปแล้ว ออกไปแล้วออกไปแล้วโอ้ป้าป้าป้าย่อโลดย่อโลดหันเดียได้แล้วมาแล้วพี่น้อง มาแล้วโอ้ย พี่น้องเอ้ยโต่งปลากำลังคักพี่น้องขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อที่รับชมเด้อครับเด้อคลิปนี้ฝากติดตามช่องมหาพาเลาะนี่เด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่เด้อช่องมหาพาเลาะ ซับสไครบ์นี่เด้อครับเด้อขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเด้อสวัสดีครับ